ข้าเกิดใหม่กลายเป็นเสือดำตัวหนึ่งในสวนสัตว์พันจือวาแต่ไม่เคยยอมรับอาหารวันละเก้ามื้อที่เจ้าหน้าที่ป้อนให้กลับกันข้าฝึกฝนร่างกายทุกวันฝึกฝนทักษะการต่อสู้ต่างๆของสัตว์ป่าตั้งแต่ทักษะจับล็อกสามสิบหก ท่าไปจนถึงท่าเตะเส้าหลินสิบสอง ท่าล้วนเป็นกิจกรรมที่ข้าต้องทำทุกวันเพื่อที่จะเพิ่มความแข็งแกร่งของตัวเองให้เร็วที่สุดข้าฆ่าเสือขาวสังหารงูหลามยักษ์ย้ายกำจัดหมีดำกำจัดจระเข้ยักษ์ผ่านการกลืนกินแก่นพลังงานของพวกมันความแข็งแกร่งของข้าในที่สุดก็เพิ่มขึ้นถึงระดับหนึ่งขั้นปลายสุดยอดและระหว่างทางไปยังเทือกเขาต้าฮวางก็ได้แมวเวทมนต์มาเป็นภรรยาเด็กน้อยได้สำเร็จและในขณะเดียวกันมนุษย์ก็ได้วิจัยยาเสริมพลังที่สามารถทำให้คนได้รับพลังพิเศษได้สำเร็จในตอนนี้ภายในสถาบันวิจัยแห่งหนึ่งในเมืองหลวงนักวิจัยส่งยาหลอดสีแดงหลอดหนึ่งให้กับทหารนายหนึ่งสวีเหิงหากกลืนยาลงไปเจ้ามีโอกาสตายสูงมากดังนั้นก่อนการทดลองข้าอยากจะถามเจ้าอีกครั้งเจ้าเต็มใจที่จะเป็นผู้ถูกทดลองในครั้งนี้หรือไม่ข้าเต็มใจสีหน้าของสวีเหิงแน่วแน่อย่างยิ่งเหตุผลที่เขาสมัครเป็นผู้ถูกทดลองยาเสริมพลังเป็นเพราะเคยเข้าร่วมปฏิบัติการล่าสัตว์อสูรครั้งหนึ่งและได้เห็นสหายร่วมรบของตนเองพี่น้องตายในปากสัตว์อสูรต่อหน้าต่อตาถึงแม้ตนเองจะรอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิดแต่ก็ต้องสูญเสียขาไปข้างหนึ่งด้วยเหตุนี้นักวิจัยพยักหน้าส่งยาเสริมพลังให้กับสวีเหิงนอกกำแพงกระจกเซี่ยซินอวีสีหน้าเคร่งขรึมหากครั้งนี้ยังไม่สำเร็จอีกการทดลองของพวกเขาอาจถูกสั่งให้หยุดลงเริ่มการทดลองพร้อมกับคำสั่งของนักวิจัยสวีเหิงกลืนยาเสริมพลังลงไปโดยไม่ลังเลจากนั้นร่างทั้งร่างก็ยืนนิ่งอยู่กับที่เซี่ยซินอวีและคนอื่นๆจ้องมองเข้าไปในกำแพงกระจกด้วยสีหน้าเคร่งขรึมไม่นานยาเสริมพลังก็เริ่มออกฤทธิ์ร่างกายของสวีเหิงภายใต้ฤทธิ์ยากลายเป็นสีแดงก่ำ จากนั้นสวีเหิงก็พลันส่งเสียงร้องโหยหวนอย่างน่าเวทนาและใช้มือกรีดข่วนผิวหนังอย่างแรงราวกับมีบางสิ่งกำลังจะทะลุออกมาจากร่างไม่นาน บนร่างของเขาก็ปรากฏรอยข่วนสีเลือดจำนวนมากนอกกำแพงกระจกเซี่ยซินอวีขมวดคิ้วแน่นในใจยิ่งตึงเครียดอย่างที่สุดในตอนนี้เองเสียงประหลาดดังขึ้นจากภายในร่างของสวีเหิงเป็นเสียงกระดูกหักสีหน้าของทุกคนเปลี่ยนไปกลายเป็นเคร่งขรึมยิ่งขึ้นจากนั้น ก็เห็นเปลวไฟกลุ่มหนึ่งแผ่กระจายไปทั่วร่างของสวีเหิงทำให้เขากลายเป็นมนุษย์ไฟในพริบตาศาสตราจารย์ได้ผลแล้วผู้ช่วยอยู่ข้างๆสีหน้าตื่นเต้นเมื่อเห็นภาพนี้เซี่ยซินอวีดีใจอย่างยิ่งสำเร็จแล้วเขามองดูสวีเหิงอย่างตื่นเต้นหลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่งก็โน้มตัวไปที่ไมโครโฟนถามสวีเหิงในห้องทดลองตอนนี้เจ้ารู้สึกอย่างไรบ้างแล้วเสียงเมื่อกี้คืออะไรศาสตราจารย์ตอนนี้ผมรู้สึกดีมากสวีเหิงยืนอยู่กับที่ตื่นเต้นอย่างยิ่งยาเสริมพลังไม่เพียงแต่ดัดแปลงยีนของผมยังช่วยซ่อมแซมร่างกายที่พิการของผมให้หายดีด้วยเซี่ยซินอวีและคนอื่นๆได้ยินก็มองลงไปเล็กน้อยถึงเพิ่งสังเกตเห็นว่าขาซ้ายที่หายไปนานแล้วของสวีเหิงในตอนนี้ปรากฏขึ้นมาใหม่แล้วดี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 จริงๆในที่สุดเซี่ยซินอวีก็วางใจลงได้รีบถามต่อทันทีงั้นตอนนี้เจ้าสามารถควบคุมเปลวไฟที่ลุกไหม้ทั่วร่างได้หรือไม่สวีเหิงพยักหน้าเล็กน้อยเปลวไฟทั่วร่างก็หายเข้าไปในร่างกายทันทีเขาเดินไปสองสามก้าวกำหมัดแน่นต่อยไปข้างหน้าอย่างแรงเปลวไฟระเบิดออกมาทันทีประกายไฟเล็กๆกระเด็นออกมา โจมตีโดนขวดแก้วใบหนึ่งข้างหน้าในพริบตาที่สัมผัสกับเปลวไฟขวดแก้วก็ละลายกลายเป็นของเหลวเมื่อเห็นภาพนี้ เซี่ยซินอวีแทบจะระงับความตื่นเต้นในใจไว้ไม่อยู่ตบมือร้องเรียกดีใจไม่หยุดนักวิจัยคนอื่นๆก็ดีใจอย่างยิ่งเช่นกันชั่วครู่ต่อมาสวีเหิงกลับสู่สภาพปกติสวมเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วเดินออกมาในดวงตามีประกายแห่งความมั่นใจกลับคืนมาอีกครั้งเขาโค้งคำนับเซี่ยซินวี่อย่างจริงจังขอบคุณศาสตราจารย์เซี่ยที่ช่วยเหลือจากนี้ไปข้าจะต่อสู้กับสัตว์อสูรจนตัวตายอีกด้านหนึ่งหลังจากเดินทางมาหนึ่งวันในที่สุดข้าก็มาถึงตีนเทือกเขาต้าฮวางพอมาถึงที่นี่ก็สัมผัสได้อย่างชัดเจนว่าในป่าเขาเต็มไปด้วยกลิ่นอายของสัตว์อสูรนานาชนิดตอนนั้นแมวเวทมนต์ส่งเสียงร้องเต็มไปด้วยความกังวลดูเหมือนจะกลัวการเข้าไปในเทือกเขาต้าฮวางเล็กน้อยข้าคำรามต่ำใส่เขาเสียงหนึ่งความหมายคือวางใจได้มีข้าอยู่ไม่มีอุบัติเหตุหลังจากหยุดพักครู่หนึ่งข้าก็เข้าไปในเทือกเขาทันทีมุ่งหน้าไปยังตำแหน่งของต้นไม้ทิพย์เทียนหยวนทว่ายังเดินไปได้ไม่ไกลคางคกยักย้ายตัวหนึ่งก็ขวางอยู่ข้างหน้าและทันทีที่เจอกันก็พ่นลูกศรน้ำใส่ข้าช่างไม่รู้จักที่ตายเสียจริงข้าแค่นเสียงเย็นชาตบลูกศรน้ำที่พุ่งเข้ามาแตกกระจายด้วยอุ้งเท้าเดียวจากนั้นก็พุ่งเข้าไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วตบมันจนเละเป็นชิ้นๆด้วยกรงเล็บเดียวหลังจากจัดการคางคกยักษ์แล้วข้าก็เดินลึกเข้าไปในเทือกเขาต่อไปไม่นานคุณคุณตัวหนึ่งก็โผล่ออกมาจากพงหญ้าล้มลงอยู่ข้างหน้าดวงตาเสือของข้าหรี่ลงเล็กน้อยไม่รู้ว่ามันเอาความกล้ามาจากไหนทันทีที่ปรากฏตัวคุณคุณก็ส่งเสียงร้องแหลมแสบแก้วหูจากนั้นก็กระพือปีกพุ่งเข้ามาข้าราวกับตกตะลึงจนโง่งมยืนนิ่งอยู่กับที่ไม่ขยับเขยื้อนคุณคุณจึงยิ่งมั่นใจมากขึ้นเมื่อห่างจากข้าประมาณสามเมตรก็กระโดดขึ้นอย่างแรงกรงเล็บแหลมคมคู่หนึ่งพุ่งตรงมาที่ใบหน้าเสืออันหล่อเหลาของข้าเข้ามาจับโดยตรง เห็นดังนั้นข้าก็กวัดแกว่งกรงเล็บแหลมคมข้างหนึ่งออกไปเบาๆคุณคุณถูกฉีกออกเป็นสองท่อนทันทีตกลงบนพื้นชักกระตุกสองสามครั้งแล้วก็แน่นิ่งไปข้าควักเอาแก่นพลังงานของคุณคุณออกมาอย่างชำนาญโยนให้กับแมวเวทมนต์ข้างหลังโดยตรงแมวเวทมนต์ส่งเสียงร้องอย่างร่าเริงรับแก่นพลังงานมาอย่างดีอกดีใจตื่นลงไปทันทีมองดูแมวน้อยตะกละตัวนี้ข้าคำรามต่ำเสียงหนึ่ง ความหมายคือตามพี่ใหญ่มามีของดีให้เจ้าแน่นอนแมวเวทมนต์ได้ฟังก็ส่งเสียงร้องอย่างยินดีดูเหมือนกำลังพูดว่าขอบคุณพี่ใหญ่ที่ส่งแก่นพลังงานมาให้หลังจากร้องเรียกแล้วมันก็ยื่นหัวมาคลอเคลียกับข้าอย่างสนิทสนมเพื่อแสดงความยินดีและความขอบคุณในใจในใจข้าพลันดีใจอย่างยิ่งมองดูแมวเวทมนต์ด้วยสายตาที่อ่อนโยนยิ่งขึ้นข้ารู้ว่าแมวน้อยตัวนี้เริ่มพึ่งพาข้าแล้วการที่จะทำให้มันยอมสวามิภักดิ์สำเร็จอยู่ใกล้แค่เอื้อมจากนั้นข้าก็พาแมวเวทมนต์เดินทางลึกเข้าไปในเทือกเขาต้าฮวางต่อไปยิ่งเดินลึกเข้าไปในเทือกเขาต้าฮวางสัตว์อสูรที่พบเจอความแข็งแกร่งก็ยิ่งมากขึ้นและสามารถพบเจอสัตว์อสูรระดับหนึ่งขั้นกลางได้เป็นครั้งคราว ไม่นานแมวเวทมนต์ก็หยุดฝีเท้าลงส่งเสียงร้องเตือนอย่างระแวดระวังหลายครั้งข้าหยุดฝีเท้าทันทีมองไปรอบๆวินาทีต่อมา หมาป่ายักษ์ย้ายร่างใหญ่โตมโหฬารตัวหนึ่งก็ปรากฏขึ้นในสายตาข้ามองไปยังหมาป่ายักษ์ย้ายด้วยสายตาคู่หนึ่งหมาป่ายักษ์ย้ายพลันถอยหลังโดยไม่รู้ตัวในดวงตาเต็มไปด้วยแววหวาดกลัวแต่จากนั้นหมาป่าป่าจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆก็ปรากฏตัวขึ้นรอบๆและต่างก็แยกเขี้ยวคำรามจิตศัตรูอันเข้มข้นแผ่ออกมาจากร่างพวกมันไม่หยุดหมาป่าฝูงนี้โดยพื้นฐานแล้ววิวัฒนาการเสร็จสิ้นแล้วและพลังที่วิวัฒนาการออกมาก็ใกล้เคียงกันควบคุมพลังพ่นไฟได้หมาป่ายักษ์ย้ายตัวหนึ่งในนั้นดูกระวนกระวายเล็กน้อยเปลวไฟพ่นออกมาทันทีจุดไฟเผาหญ้าแห้งบริเวณใกล้เคียงหมาป่ายักษ์ย้ายตัวอื่นๆค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ข้าข้าสีหน้าสงบนิ่งอย่างยิ่งคำรามต่ำทันทีเสียงหนึ่งเตือนให้พวกมันรีบจากไปทว่าหมาป่ายักษ์ย้ายฝูงนี้กลับไม่สนใจตอนนั้นในฝูงหมาป่า หมาป่าจะฝูงตัวหนึ่งยาวกว่าสามเมตรก็เดินออกมามันแหงนหน้าคำรามเสียงดังลั่นทั้งฝูงหมาป่าก็พุ่งเข้าโจมตีอย่างรวดเร็วไอ้พวกไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำข้าแค้นเสียงเย็นชาไม่มีความหวาดกลัวแม้แต่น้อยกวัดแกว่งอุ้งเท้าเสือขนาดใหญ่ตบหมาป่าตัวหน้าสุดกระเด็นออกไปโดยตรงตอนนั้นแมวเวทมนต์ร้องตะโกนอย่างโกรธเคืองแล้วกลายเป็นลำแสงสีม่วงหายเข้าไปในร่างข้าข้าสัมผัสได้ถึงพลังที่พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วทันทีกลับถึงระดับสัตว์อสูรขั้นสองโดยตรงในใจข้าตื่นเต้นอย่างยิ่งสมกับเป็นสัตว์อสูรสายสนับสนุนระดับราชันเมื่อมีการเสริมพลังจากแมวเวทมนต์ในใจข้าสบายใจอย่างยิ่งคำรามเสียงดังลั่นพุ่งเข้าใส่ฝูงหมาป่าโดยตรงอย่างรุนแรงต่อหน้าพลังที่เหนือกว่าอย่างเด็ดขาดฝูงหมาป่าเหล่านี้ไม่มีพลังพอที่จะต้านทานได้เลยเพียงแค่ตบอุ้งเท้าเดียวลงไปหมาป่ายักษ์ย้ายระดับหนึ่งตัวหนึ่งก็ถูกตบจนแหลกละเอียดแม้แต่จะฝูงหมาป่าก็ทนไม่เกินสองกรงเล็บชั่วพริบตาทั้งฝูงหมาป่าก็ถูกฆ่าสังหารจนหมดสิ้นรอบๆเต็มไปด้วยซากศพหมาป่าป่าระหว่างนั้นข้ามีการค้นพบที่สำคัญยิ่งกว่าแมวเวทมนต์ตัวนี้ไม่เพียงแต่สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งได้ยังสามารถสร้างเกราะป้องกันให้ข้าได้ชั้นหนึ่งแต่หลังจากแมวเวทมนต์ยกเลิกสภาวะรวมร่างกับข้าแล้วข้าใช้หัวถูไถอีกฝ่ายเบาๆเจ้าหนูเจ้าเก่งจริงๆข้าชอบมาก หลังจากจัดการหมาป่ายักษ์ย้ายทั้งหมดแล้วข้าก็เริ่มเก็บกวาดสนามรบแบ่งแก่นพลังงานบางส่วนให้กับแมวเวทมนต์ส่วนข้ากลืนกินก้อนของจะฝูงหมาป่าพร้อมกับการใช้พลังการกลืนกินข้าก็ย่อยพลังงานในแก่นพลังงานได้อย่างรวดเร็วได้รับพลังระดับ บี ใหม่เอี่ยมมาหนึ่งอย่างการควบคุมเปลวเพลิงสามารถควบคุมขนาดและพลังของเปลวไฟได้อย่างอิสระสามารถพ่นไฟเผาผลาญทุกสิ่งได้หลังจากเข้าใจประโยชน์ของพลังนี้คร่าวๆข้าก็ไม่ได้เจาะลึกอีกพักผ่อนครู่หนึ่ง ข้าก็พาแมวเวทมนต์เดินทางลึกเข้าไปในเทือกเขาต้าฮวางต่อไป ระหว่างทางพบเจอสัตว์อสูรมากมายในจำนวนนั้นมีกระทั่งตัวที่ทำให้ข้ารู้สึกรับมือยากแต่ด้วยการเสริมพลังจากแมวเวทมนต์สัตว์อสูรเหล่านี้เกือบทั้งหมดต้องพ่ายแพ้กลับไปครึ่งวันต่อมา ในที่สุดพวกเราก็มาถึงส่วนลึกของเทือกเขาข้าหยุดฝีเท้ามองไปรอบๆเงยหน้าขึ้นมอง เห็นเพียงบนยอดเขาแห่งหนึ่งแสงสีทองส่องประกายต้นไม้ผลสีทองต้นหนึ่งยืนต้นตระหง่านอย่างภาคภูมิใจและข้างต้นไม้ผล มีสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมาร่างหนึ่งนอนอยู่ปกคลุมด้วยผลึกสีม่วงทั่วร่างหัวของสัตว์อสูรคือหัวสิงโตที่หน้าตาค่อนข้างดุร้ายบนหัวสิงโตยังมีเขาแหลมเกลียวสีแดงเพลิงอันหนึ่งในดวงตาสีแดงเลือดมีรูม่านตาสัตว์ที่ส่องประกายสีม่วงประหลาดเจ้านี่คือราชาราชสีห์ม่วงทองสีนะเมื่อมองเห็นรูปร่างของสัตว์อสูรยักษ์ย้ายตัวนั้นชัดเจนข้าอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจสิงโตราชสีห์สีม่วงทองนี้ช่างเป็นราชาผู้กำเนิดมาแต่กำเนิดจริงๆทันทีที่ปรากฏตัวก็มีแรงกดดันของผู้เหนือกว่าต่อสัตว์อสูรตัวอื่นๆพวกเราไม่เข้าไปเหรอตอนนั้นแมวเวทมนต์ส่งเสียงร้องเบาๆข้าเข้าใจความหมายในนั้นอย่างรวดเร็วข้าส่ายหัวตอบกลับด้วยเสียงคำรามเช่นกันยังไม่รีบพวกเราต้องรู้ความแข็งแกร่งของราชาราชสีห์ม่วงทองก่อนค่อยลงมือก็ยังไม่สายหากบุ่มบ่ามวิ่งเข้าไปเช่นนี้ไม่ต้องพูดถึงการชิงต้นไม้ผลเทียนหยวนแม้แต่ชีวิตของเจ้าและข้าก็อาจจะรักษาไว้ไม่ได้แมวเวทมนต์ไม่พูดอะไรอีกมันเงียบไปครู่หนึ่งทันใดนั้นก็ร้องขึ้นมาสองสามครั้งแล้วข้าไปดูให้ไหมข้าตัวเล็กอยู่แล้วและความเร็วก็สูงมากขอเพียงไม่ส่งเสียงดังมากราชาราชสีห์ม่วงทองต้องไม่พบข้าแน่นอนข้าได้ยินดังนั้นก็อดไม่ได้ที่จะครุ่นคิดตอนนี้ยังอยู่ห่างจากยอดเขาพอสมควรถึงแม้ที่นี่จะสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของราชาราชสีห์ม่วงทองแต่กลับไม่สามารถอย่างรู้ความแข็งแกร่งที่แท้จริงของอีกฝ่ายได้เมื่อคิดถึงตรงนี้ข้ามองดูแมวเวทมนต์ที่ดูกระตือรือร้นจากนั้นก็พยักหน้าเบาๆคำรามสองครั้งไปเถอะเจ้าต้องระวังตัวหน่อยอย่าให้ถูกพบเข้าล่ะหากรู้ความแข็งแกร่งที่แน่นอนของราชาราชสีห์ม่วงทองแล้วรีบกลับมาทันทีแมวเวทมนต์ร้องอย่างร่าเริงเสียงหนึ่งกลายเป็นกลุ่มแสงสีม่วงบินออกไปทันทีชั่วครู่ต่อมาก็บินกลับมาอีกครั้งกดเสียงร้องอย่างอดใจรอไม่ไหวรู้เรื่องแล้วความแข็งแกร่งของราชาราชสีห์ม่วงทองตัวนั้นถึงระดับหนึ่งขั้นปลายแล้วไม่ได้อ่อนแอกว่าเจ้าเท่าไหร่เลยข้าสีหน้าเคร่งขรึมราชาราชสีห์ม่วงทองตัวนี้ไม่ธรรมดาจริงๆแต่ก็น่าจะเพราะกินสมบัติล้ำค่าจากฟ้าดินบางอย่างเข้าไปถึงมีความแข็งแกร่งระดับนี้เมื่อเห็นข้าเงียบไปแมวเวทมนต์เดี๋ยวก็มองไปที่ต้นไม้ผลเทียนหยวนเดี๋ยวก็มองมาที่ข้าร้องอย่างตื่นเต้นเล็กน้อยพวกเราจะเริ่มลงมือได้เมื่อไหร่ข้าคำรามต่ำสองครั้งรอเดี๋ยวอย่าเพิ่งผลีผลามจากนั้น ข้าดวงตาเสือหรี่ลงเล็กน้อยจ้องมองไปยังต้นไม้ผลเทียนหยวนบนยอดเขาอย่างไม่วางตาพบว่าผลของต้นไม้ผลเทียนหยวนยังไม่สุกเต็มที่ในใจข้าพลันเข้าใจถึงเหตุผลไม่น่าแปลกใจที่ราชาราชสีห์ม่วงทองไม่รีบร้อนเพียงแค่นอนพักผ่อนเงียบๆใต้ต้นไม้ผลเทียนหยวนข้าจึงไม่รีบร้อนอีกต่อไปตัดใจรอคอยอย่างอดทนอยู่ตีนเขาเทือกเขาต้าฮวางในปัจจุบันนอกจากราชาราชสีห์ม่วงทองและตัวข้าย่อมต้องมีสัตว์อสูรที่ไม่รู้จักซ่อนตัวอยู่อีกมากมายการปรากฏตัวในตอนนี้ย่อมต้องตายอย่างน่าอนาถไม่นานนักบนท้องฟ้าอินทรีทองตัวหนึ่งยาวสิบเมตรก็บินวนไปมาส่งเสียงร้องเตือนเป็นระยะระยะเต็มไปด้วยความหมายอินทรีทองหลังจากวิวัฒนาการแล้วราวกับเครื่องบินรบร่างกายมหึมาของมันทันทีที่ปรากฏตัวก็แผ่ภัยคุกคามมหาศาลออกมาและในตอนนี้นอกจากอินทรีทองแล้วยังมีสัตว์อสูรอีกไม่น้อยกำลังมุ่งหน้ามายังยอดเขาอย่างต่อเนื่องในสายตางูหลามยักษ์ย้ายตัวหนึ่งขดตัวอยู่กลางเขาร่างกายยาวกว่าสิบ เมตร ทุกที่ที่มันผ่านไปพืชบริเวณใกล้เคียงก็เหี่ยวเฉาทันทีหมาป่ายักย้ายตัวหนึ่งทั่วร่างปกคลุมด้วยเปลวไฟกำลังคำรามใส่ยอดเขาดูเหมือนกำลังประกาศความแข็งแกร่งของตนหวังจะใช้สิ่งนี้ข่มขวัญสัตว์อสูรตัวอื่นๆเพื่อต้นไม้ผลเทียนหยวนในตอนนี้สัตว์อสูรที่แข็งแกร่งเหล่านี้ต่างก็นั่งไม่ติดแล้วข้าหรี่ตาเล็กน้อยในใจคิดหมุนวนไปมาคิดว่าเดี๋ยวควรจะหาที่ไหนดูละครดีๆแล้วค่อยมาเป็นนกปากซ่อมกับหอยกาบทะเลาะกันข้าชาวประมงได้ประโยชน์แมวเวทมนต์ส่งเสียงร้องต่ำๆมันเดิมทีก็มีนิสัยขี้เล่นในตอนนี้เมื่อเห็นสัตว์อสูรมากมายมารวมตัวกันย่อมร้อนใจอย่างยิ่งข้าจึงทำได้เพียงคำรามต่ำสองสามครั้งปลอบใจป้องกันไม่ให้มันผลีผลามจนเผยตัวออกมาแมวเวทมนต์จึงค่อยสงบลงเล็กน้อยแต่สายตากลับจ้องมองไปยังต้นไม้ผลเทียนหยวนไม่วางตาในขณะเดียวกันข้าก็นึกถึงพลังของราชาราชสีห์ม่วงทองในชาติก่อนชาติก่อนราชาราชสีห์ม่วงทองตัวนี้ปลุกพลังระดับเอสได้สองอย่าง หนึ่งในนั้นเรียกว่ามงกุฎม่วงสุริงสุน ดูดซับพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้ตัวเองพ่นลำแสงพลังงานอันน่าสะพรึงกลัวออกมาอีกพลังหนึ่งเรียกว่าผนึกม่วงทองสามารถผนึกพลังของสัตว์อสูรตัวอื่นได้นอกจากนี้เจ้านี่ยังบินได้ดังนั้นราชาราชสีห์ม่วงทองจึงเท่ากับเป็นเจ้าแห่งภาคพื้นดินและอากาศการจะจัดการมันจึงเป็นเรื่องยุ่งยากอย่างยิ่งหากไม่ระวังเพียงเล็กน้อยก็อาจถูกมันฆ่ากลับได้สู้ตัวต่อตัวสัตว์อสูรที่มาถึงตอนนี้ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของราชาราชสีห์ม่วงทองเลยแม้แต่ข้าก็ไม่มีความมั่นใจว่าจะชนะได้อย่างแน่นอนแต่โชคดีที่ข้ามีแมวเวทมนต์หลังจากรวมร่างกับแมวเวทมนต์แล้วก็สามารถจัดการราชาราชสีห์ม่วงทองได้อย่างสมบูรณ์ในตอนนี้สถานการณ์ในสนามรบเปลี่ยนไปอินทรีหมาป่าเริ่มส่งเสียงเตือนต่างๆเต็มไปด้วยความหมายพวกมันสัมผัสได้ถึงความผิดปกติบริเวณใกล้เคียงแต่ก็ไม่ได้ทำให้พวกมันสนใจเป็นพิเศษต้นไม้ผลเทียนหยวนยังไม่สุกสัตว์อสูรสองสามตัวนี้ต่างก็รอคอยโอกาสแต่กลิ่นหอมเข้มข้นที่แผ่ออกมาจากต้นไม้ผลเทียนหยวนดึงดูดสัตว์อสูรจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆให้มุ่งหน้ามาอย่างที่นี่ข้ากวาดตามองคร่าวๆถึงแม้จะเห็นเพียงป่าไม้ที่ไหวเอ็นไปมาแต่ก็รู้ว่าสัตว์อสูรที่มาถึงมีจำนวนไม่น้อยเมื่อเวลาผ่านไปสัตว์อสูรที่มาถึงต่างก็ปรากฏตัวมุ่งหน้าเข้าใกล้ยอดเขาอินทรีทองในอากาศก็ลดระดับการบินลงแต่ก็เพียงพอที่จะรับประกันความปลอดภัยของตนเองงูหลามยักย้ายและหมาป่ายักย้ายยิ่งดูกระวนกระวายเร่งความเร็วขึ้นต้องการเข้าใกล้ต้นไม้ผลเทียนหยวนมากขึ้นแม้แต่ราชาราชสีห์ม่วงทองในตอนนี้ก็ยืนขึ้นแล้วจ้องมองสัตว์อสูรสี่ทิศอย่างระแวดระวังสายตาละโมบของข้ากลับจับจ้องไปที่ต้นไม้ผลเทียนหยวนขอเพียงข้ากินผลไม้ลูกหนึ่งก็ย่อมสามารถทะลวงถึงระดับสองได้ถึงตอนนั้นต่อให้สัตว์อสูรเหล่านี้ร่วมมือกันก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้าแต่ข้ารู้ดีว่าตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาลงมือในตอนนี้สัตว์อสูรเหล่านี้ย่อมต้องเกิดการต่อสู้อันน่าสะพรึงกลัวไม่มีใครสามารถหยุดยั้งเรื่องนี้ได้ชั่วพริบตาต่อมา เสียงดังสนั่นก็ดังขึ้นแพะภูเขายักย้ายตัวหนึ่งตาแดงก่ำไม่สนใจการขัดขวางของสัตว์อสูรตัวอื่นพุ่งตรงไปยังต้นไม้ผลเทียนหยวนทันทีทว่ามันยังไม่ทันวิ่งไปถึงก็ถูกราชาราชสีห์ม่วงทองตบตายด้วยกรงเล็บเดียวเลือดสาดกระจายทันทีในตอนนี้บนยอดเขาวุ่นวายอย่างยิ่งสัตว์อสูรจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆราวกับแมลงเม่าบินเข้ากองไฟพุ่งไปยังยอดเขาแต่ทั้งหมดก็ถูกราชาราชสีห์ม่วงทองสังหารอย่างไร้ปราณีหมาป่ายักย้ายและงูหลามยักย้ายอยู่ห่างจากต้นไม้ผลเทียนหยวนเพียงสิบกว่าเมตรแต่พวกมันก็ยังไม่ลงมือแม้แต่อินทรีทองก็ยังคงบินวนอยู่บนท้องฟ้าต้องการใช้สัตว์อสูรตัวอื่นๆบั่นทอนพลังของราชาราชสีห์ม่วงทองตีนเขาข้ามองดูภาพนี้ในใจยิ่งยินดีสู้กันไปสู้กันไปยิ่งสู้กันวุ่นวายยิ่งดีพวกเจ้าตอนนี้สู้กันแทบตายมีแต่จะปูทางให้ข้าเท่านั้นไม่นานก็ถึงเวลาวันรุ่งขึ้นข้าลืมตาเสือขึ้นมาอย่างเกียจคร้านฆ่าสัตว์อสูรตัวหนึ่งตามใจชอบเพลิดเพลินกับอาหารเช้ารวมกับแมวเวทมนต์หนึ่งชั่วโมงต่อมาต้นไม้ผลเทียนหยวนพลันส่องแสงสีทองเจิดจ้าออกมาข้ารู้ว่านี่คือสัญญาณว่าผลไม้กำลังจะสุกข้าคำรามต่ำใส่แมวเวทมนต์สองสามครั้งแมวเวทมนต์ร้องอย่างตื่นเต้นทันทีไม่ลังเลที่จะรวมร่างเข้ากับข้าในพริบตากลิ่นอายที่ไม่ใช่ของสัตว์อสูรระดับสองก็ระเบิดออกมาอย่างรุนแรงข้ากลายเป็นเงารางๆพุ่งตรงไปยังยอดเขาความเร็วสูงอย่างยิ่งขณะวิ่งอย่างบ้าคลั่งเหลือบมองสัตว์อสูรตัวอื่นๆบริเวณใกล้เคียงพบว่าพวกมันในตอนนี้ก็อดใจรอไม่ไหวเช่นกันต่างก็พุ่งไปยังยอดเขาอินทรีทองงูหลามยักย้ายและหมาป่าไฟ เป็นต้นกลับพุ่งนำไปข้างหน้าก่อนใครไม่นานก็เกิดการต่อสู้ครั้งใหญ่กับราชาราชสีห์ม่วงทองชั่วพริบตาบนยอดเขาก็มีเสียงร้องประหลาดไม่หยุดแสงสว่างสาดส่องไม่ขาดสายเห็นดังนั้นข้าคำรามเสียงดังลั่นเตือนให้แมวเวทมนต์เสริมเกราะป้องกันให้ข้าเตรียมเข้าร่วมวงต่อสู้แต่ในตอนนี้เองท้องฟ้าพลันมีเสียงดังสนั่นข้าหยุดฝีเท้ากระทันหันเงยหน้าขึ้นมองเห็นเพียงเฮลิคอปเตอร์หลายลำหอบลมแรงลดระดับลงมาอย่างรวดเร็วมนุษย์ก็มาด้วยเหรอข้าประหลาดใจเล็กน้อยเรื่องนี้เริ่มน่าสนใจมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเดิมที่เป็นเพียงการปะทะกันระหว่างสัตว์อสูรมนุษย์กลับเข้ามาแทรกแซงในตอนนี้ย่อมต้องเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ปัจจุบันแน่นอนเร็วเข้าโยนระเบิดลงไปฆ่าไอ้พวกสัตว์ร้ายนี่ให้หมดตอนนั้นบนเฮลิคอปเตอร์ทหารที่ดูเหมือนเป็นนายทหารตะโกนใส่วิทยุสื่อสารทหารทั้งหมดพลันปลดเชือกที่มัดระเบิดไว้กับเฮลิคอปเตอร์ปล่อยมันลงมาทันใดนั้นระเบิดจำนวนมากราวกับห่าฝนก็ตกลงมาอย่างรุนแรงชั่วพริบตาก็ระเบิดสัตว์อสูรบริเวณใกล้เคียงจนหัวร้างข้างแตกเลือดเนื้อกระจัดกระจายสัตว์อสูรใกล้ต้นไม้ผลเทียนหยวนพลันถูกกวาดล้างไปทันใดนั้นระเบิดมัดหนึ่งพลันตกลงมาทางข้าข้าคำรามต่ำรีบหลบไปด้านข้างอย่างรวดเร็วในขณะเดียวกันแมวเวทมนต์ก็เสริมเกราะป้องกันอีกชั้นเสียงระเบิดดังขึ้นติดต่อกันร่างของข้าปรากฏขึ้นจากฝุ่นควันอย่างรวดเร็วกลับปลอดภัยดีเพียงแต่มีคราบสกปรกติดอยู่บนขนเล็กน้อยดูโทรมไปบ้างส่วนบนยอดเขาอินทรีทองถูกการกระทำของมนุษย์ยั่วยุจนโกรธจัดมันแหงนหน้าส่งเสียงร้องแหลมพร้อมกับกางปีกอย่างแรงคมดาบสีทองหลายสิบเล่มพุ่งเข้าใส่เฮลิคอปเตอร์ทันทีชั่วพริบตาก็ยิงเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งตกโดยตรงราชาราชสีห์ม่วงทองทั่วร่างแสงสีม่วงราวกับสายฟ้า ลำแสงสีม่วงสายหนึ่งพุ่งออกมาจากปากมันทันทียิงทะลุเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งเพียงแค่การปะทะครั้งแรกมนุษย์ก็สูญเสียอย่างหนักบ้าเอ้ยทำไมถึงเป็นแบบนี้นายทหารคนนั้นโชคดีรอดตายมาได้แต่ก็หวาดผวาอย่างยิ่งเขาไม่คิดว่าความแข็งแกร่งของสัตว์อสูรเหล่านี้จะน่าสะพรึงกลัวถึงเพียงนี้เมื่อคิดถึงตรงนี้เขาก็ตะโกนใส่เฮลิคอปเตอร์ที่ยังปลอดภัยอยู่อีกหลายลำอย่างโกรธเกรี้ยว ถอยเร็วเข้าถอยพวกเราประเมินความแข็งแกร่งของสัตว์อสูรต่ำไปต้องไปแล้วทหารที่เหลือได้ยินก็ขับเฮลิคอปเตอร์หนีหัวซุกหัวซุนโดยไม่ลังเลข้ามองดูมนุษย์ที่ถอยหนีอย่างตื่นตระหนกเฮลิคอปเตอร์ดวงตาเสือตั้งตรงจิตสังหารอันไร้ขอบเขตระเบิดออกมาจากร่างข้าทันทีถึงตาข้าลงมือแล้วข้ากระโดดสองสามครั้งพุ่งขึ้นสู่ยอดเขาท้าทายสวรรค์กลิ่นอายที่แผ่ออกมาทำให้พวกกระจอกกลุ่มหนึ่งตกตะลึงโดยตรงทำให้พวกมันไม่กล้าเคลื่อนไหวผลีผลามราชาราชสีห์ม่วงทองเฝ้าต้นไม้ผลเทียนหยวนข้างหลังอย่างแน่นหนาทั่วร่างเต็มไปด้วยบาดแผลเล็กใหญ่เลือดสีแดงสดไหลซึมออกมาจากบาดแผลงูหลามยักย้ายหมาป่ายักย้ายอินทรีทองเห็นดังนั้นดวงตาก็ฉายแววร้อนแรงแต่ก็ไม่ได้บุ่มบามเข้าไปแต่กลับสั่งให้สัตว์อสูรที่อ่อนแอว่าล้อมโจมตีราชาราชสีห์ม่วงทองต่อไปนี่คิดจะล้มราชาราชสีห์ม่วงทองให้ตายทั้งเป็นสีนะข้ามองออกถึงจุดประสงค์ของสัตว์อสูรเหล่านี้ในพริบตาแต่สถานการณ์นี้ก็เป็นสิ่งที่ข้าต้องการเช่นกันตอนนั้นหมาป่าไฟอ้าปากพ่นเปลวไฟกลุ่มหนึ่งที่ร้อนแรงอย่างยิ่งออกมาพุ่งตรงไปยังราชาราชสีห์ม่วงทองมันเล็งจังหวะได้แม่นยำภายใต้การล้อมโจมตีร่วมกันของสัตว์อสูรหลายตัวราชาราชสีห์ม่วงทองทำได้เพียงป้องกันการโจมตีสายหนึ่งเท่านั้นส่วนที่เหลือย่อมไม่อาจป้องกันได้ไม่ผิดคาดเปลวไฟของมันโจมตีโดนแผ่นหลังของราชาราชสีห์ม่วงทองพอดีเปลวไฟอันน่าสะพรึงกลัวลุกไหม้ขึ้นทันทีในขณะเดียวกันกรงเล็บแหลมคมของอินทรีทองก็ตกลงมาจากฟ้าต้องการฉีกเนื้อหนังของราชาราชสีห์ม่วงทองแต่ถูกลำแสงสีม่วงที่พ่นออกมาจากฝ่ายหลังสกัดไว้ได้ส่วนงูหลามยักย้ายก็วงเวียนอยู่ขอบสนามรบตลอดเวลาพ่นพิษจำนวนมากออกมาเป็นระยะระยะแต่ไม่เข้าใกล้ราชาราชสีห์ม่วงทองเจ้าคือเป้าหมายหลังจากมองเห็นสถานการณ์ในสนามรบชัดเจนแล้วข้าก็เล็งไปที่งูหลามยักย้ายพุ่งเข้าใส่ทันทีกรงเล็บเสืออันแหลมคมพุ่งตรงไปยังจุดตายเจ็ดนิ้วของงูหลามยักย้ายงูหลามยักย้ายก็ตอบสนองได้รวดเร็วเช่นกันบิดตัวขวางแทบจะในทันทีป้องกันจุดตายเจ็ดนิ้วไว้พร้อมกับหดเกล็ดแน่นทันทีไม่ให้ข้าทำสำเร็จหลังจากการโจมตีครั้งเดียวข้าไม่สนใจว่างูหลามยักย้ายจะบาดเจ็บหรือไม่ถอยกลับทันทีในสายตาเกล็ดของงูหลามยักย้ายกระเด็นไปไกลในนั้นยิ่งมีเลือดปะปนอยู่ด้วยในพริบตาที่ปะทะกับงูหลามยักย้ายเมื่อครู่แมวเวทมนต์ก็ใช้เกราะป้องกันและพลังรักษา เป็นต้นฟื้นฟูบริเวณที่เปื้อนพิษของงูหลามยักย้ายบนร่างข้าโดยตรงมิฉะนั้นข้าย่อมต้องบาดเจ็บแน่นอนทำได้ดีมากข้าคำรามต่ำใส่แมวเวทมนต์เสียงหนึ่งแมวเวทมนต์พลันร้องอย่างดีใจสองสามครั้งดูเหมือนภาคภูมิใจอย่างยิ่งเมื่อเห็นว่างูหลามยักย้ายรับมือยากเช่นนี้ข้าก็เปลี่ยนเป้าหมายเป็นหมาป่าไฟทันทีข้าคำรามเสียงดังลั่นเปลวไฟมหึมาผวยพุ่งพุ่งออกมาจากร่างทันทีหมาป่าไฟราวกับถูกท้าทายทั่วร่างยิ่งเดือดพล่านน่าสะพรึงกลัวยิ่งขึ้นเปลวไฟต้องการปะทะกับข้าแบบซึ่ง หน้าทว่าชั่วพริบตาต่อมาเปลวไฟบนร่างข้ากลับหายไปราวกับกระแสน้ำลดขณะที่หมาป่าไฟกำลังตกตะลึงไม่แน่ใจปากเสือของข้าอ้าเล็กน้อยไอเย็นที่แฝงพลังเย็นเยือกอย่างยิ่งโจมตีโดนหมาป่าไฟหมาป่าไฟค่อนข้างดูถูกสิ่งนี้ท้ายที่สุดมันคือผู้เชี่ยวชาญด้านการเล่นไฟไอเย็นเหล่านี้ไม่นานก็จะละลายหายไปทว่าสิ่งที่ทำให้มันหวาดผวาอย่างยิ่งคือข้ากลับใช้เปลวไฟอีกครั้งและมุ่งเป้าไปที่น้ำแข็งบนร่างมันคราวนี้ดูซิว่าเจ้าจะทนไหวไหมข้ายิ้มอย่างได้ใจเล็กน้อยพลังไอเย็นที่พ่นออกไปเมื่อครู่หากหมาป่าไฟสลายมันเองก็ไม่มีปัญหาอะไรท้ายที่สุดก็สามารถควบคุมความแรงได้แต่เมื่อถูกข้าพุ่งชนเปลวไฟของหมาป่าไฟเองถูกกดข่มไอเย็นจึงฉวยโอกาสแทรกซึมเข้าร่างกายมันโดยตรงไม่ผิดคาดเมื่อหมาป่าไฟร้องโหยหวนถอยหลังไปหลายก้าวแทบจะยืนไม่มั่นคงฉวยโอกาสนี้ข้ารีบพุ่งเข้าไปอีกครั้งบนกรงเล็บเสือส่องประกายสีทองระเรื่อแทงตรงไปยังคอของหมาป่าไฟภายใต้การเสริมพลังสองเท่าของคลุ้มคลั่งและกายาวชิระร่างของหมาป่าไฟเปราะบางราวกับเต้าหู้แตกสลายเมื่อสัมผัสมันร้องครวญครางอย่างน่าเวทนาสองสามครั้งแล้วก็ล้มลงกับพื้นสังหารหมาป่าไฟแล้วข้าก็พุ่งเข้าใส่งูหลามยักษ์ย้ายอีกครั้งงูหลามยักษ์ย้ายเห็นดังนั้นก็คิดจะใช้แผนเดิมพ่นพิษจำนวนมากออกมาโดยตรงเพื่อถ่วงเวลาข้าเห็นดังนั้นข้าก็ปล่อยสายฟ้าหลายสายออกมาโดยตรงยิงเข้าใส่ร่างงูหลามยักษ์ย้ายงูหลามยักษ์ย้ายพลันร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดแต่ไม่รอให้มันหายจากความเจ็บปวดการโจมตีของข้าก็มาถึงอีกครั้งหลังจากถูกสายฟ้าโจมตีเมื่อครู่ร่างของงูหลามยักษ์ย้ายเปราะบางอย่างยิ่งไม่นานก็ถูกกรงเล็บอันทรงพลังของข้าฉีกออกเป็นหลายท่อนตายอย่างน่าอนาถณที่นั้นอินทรีทองเห็นข้าอย่างรวดเร็วสังหารสัตว์อสูรสองตัวที่แข็งแกร่งทัดเทียมกับตนเองได้บวกกับตนเองก็บาดเจ็บอยู่แล้วก็รีบหนีไปทันทีไม่นานก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยตอนนั้นข้าก้าวไปข้างหน้าหลายก้าวเผชิญหน้ากับราชาราชสีห์ม่วงทองโดยตรงฝ่ายหลังเดิมก็ถูกโจมตีมาตลอดในตอนนี้พลังใกล้จะหมดสิ้นแล้วราชาราชสีห์ม่วงทองเห็นข้าพุ่งตรงมาทางตนเองหลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่งก็ใช้ท่าไม้ตายที่แข็งแกร่งที่สุดของตนเองทันทีผนึกม่วงทองข้าตกใจทันทีรู้สึกว่าพลังของตนเองหายไปโดยตรงถึงแม้จะสัมผัสได้แต่กลับใช้ไม่ได้ขณะกำลังตื่นตระหนกก็ได้ยินแมวเวทมนต์ร้องเสียงหนึ่งชั่วพริบตาต่อมาผนึกบนร่างข้าก็ถูกคลายออกเจ้าหนูทำได้ดีมากในใจข้ายินดีอย่างยิ่งหลังจากชมเชยสองสามคำก็ลงมือกับราชาราชสีห์ม่วงทองโดยตรงไม่นานก็สังหารมันได้ท้ายที่สุดเมื่อไม่มีผนึกม่วงทองซึ่งเป็นไพ่ตายราชาราชสีห์ม่วงทองก็เหมือนเสือไม่มีเขี้ยวเล็บอ่อนแออย่างยิ่งต้นไม้ผลเทียนหยวนในที่สุดก็ได้เจ้ามาแล้ว